สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตร วันนี้จะเดินทางกลับ เทพสิทธิ์แล้วเดี๋ยวก็ลงใต้ อืมเดี๋ยวเราวันนี้เรามาพูดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของธรรมะ คนบนโลกเนี่ยที่ฟังอาจารย์วิทย์นะ ทั้งเข้ามาฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ฟัง แล้วก็ไปจำนะ นะ คนพวกนี้ฟังแล้วมันมันไม่ได้เห็นตัวเอง มันเข้ามาหลงในองค์ความรู้ที่อาจารย์พูด มันเลยกลืนกินไปหมดเลยไม่ได้เห็นตัวเองจริงๆก็เลยมีแต่ อัตตาตัวตนนะ ไปหลงความเชื่อขึ้นมาใหม่นะหลงความรู้แล้วก็กลายเป็นความเชื่อของตัวเอง นะนั่นแหละอัตตา อวดดีอวดเก่ง นะก็เลยหลงกันเหมือนลูกศิษย์อาจารย์มิตรนั่นแหละ ออกไปตั้งตนสอนธรรมะทำคลิป แต่ชุดหลงกันหมดเลย อืม ออกนอกทาง คนพวกนี้พอได้ความรู้แล้วมันไม่เห็นตัวเองไง มันไปหลงกับความรู้ เกิดมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนสูง ทีนี้ก็เอาละไปกับลาภยศสรรเสริญแล้ว หลงไปในกระบวนการเพราะอะไรรู้ไหมคนพวกนี้มันมีความโลภประจำใจถ้าคนไม่มีความโลภเนี่ยมันจะไม่ทำ นะ พอมันมีความโลภอยู่อะ เป็นทุนอยู่แล้ว พอมันได้องค์ความรู้มันก็เกิดความโลภความโลภในธรรมนั่นแหละ ก็เลยไม่เห็นตัวเอง หลงรู้ หลงคิดหลงจิตหลงธรรมหลงมโนไปเรื่อยรู้ไปเยอะรู้ไปหมด พอได้องค์ความรู้จากออิสระ นะ ไปตั้งตนสอนนู่นโอ้ย ตอนแรกก็โง่ชิบหาย หลายๆคนบนโลกโซเชียลพอไม่ได้ฟังออิสระนู่นไปตั้งสำนักแล้วมีลูกศิษย์ลูกหา แล้วลูกศิษย์ลูกหามันก็ไม่รู้จักออิสระหรอก เพื่อเผลอปัญหาว่าไปเลียนแบบอาจารย์มันอีก นะกูจะบอก หลงกันอยู่นั่นแหละพวกมึงอะ หลงรู้หลงคิดหลงจิตหลงธรรม คิดเองเออเองหลงเองพอมาได้ฟัง สิ่งที่ออิสระ สมมุติขึ้นโอ้โห หอมหวานแล้วหลง อยาก นั่นแหละอัตตาความเชื่อผิดจิต นะมันเลยไม่เห็นตัวเองไม่เห็น ตัวอัตตาของตัวเองความหลงของตัวเอง อืม คนพวกนี้มันจะ แม้แต่อาจารย์มันอ่ะมันก็เนรคุณได้นะ สัจจวาจาที่ให้ไว้นะมันลืมหมดแล้ว เพราะมันเอาความรู้มันไม่ได้เอาความจริงไง ผมถึงบอกว่าโอ้ตาย เมื่อวานผมก็ช่วย ป้าแพง ได้คุยกับป้าแพงคุยกับพี่กัน พี่แดงก็พี่แดงเห็นตั้งแต่วันก่อนแล้วพอมาเมื่อวานนี้ยิ่งชัดเจน มีเกาะคุ้มกันแล้วไม่หลงเข้าไปในองค์ความรู้ เพราะว่าผมไม่ให้เข้าไปตรงนั้นมันไม่งั้นมัน วิปลาสอะไรพวกนี้ ตัวเก่งเยอะแต่หลงเข้าไปใน องค์ธรรมตัวเนี้ย นะ องค์ธรรมมโนเนี่ยเขาเรียกว่าอัตตาเนี่ยตัวเนี้ย ยิ่งรู้เยอะเท่าไหร่มันยิ่งอวดดี นะครับมันไม่เห็นตัวเองพวกที่รู้ว่าติดในรู้เนี่ยมันจะมองไม่เห็นตัวเองฮะ มันจะมองเห็นแต่คนอื่น อย่างเช่นอาจารย์เนี่ยอาจารย์สวนกระแสไอ้ตัวเนี้ย พวกที่พาพวกพวกที่หลงตรงนี้ตั้งตนสอนนะ อาจารย์มาสวนกระแสพวกเนี้ย แต่มันมันคิดว่าอาจารย์เนี่ยไม่มองตัวเองอัตภาน ว่าคนนั้นคนนี้ ตัวเองดีอยู่คนเดียวถูกกูไม่ได้ว่าใครกูก็สวนไป สวนกระแสความหลงของพวกมึงอะนะ พวกมึงยังไม่เห็นตัวเองจริงๆมึงหลงในองค์ความรู้อยู่ นะฮะ ป้าแพงก็ เก็ต พี่กันก็เก็ต เห็นเริ่มเห็นตัวเองแล้วไม่หลงเข้าไปใน องค์ความรู้พวกนี้เพราะมันหลอกหลอนอยู่ ถ้ามันอยากสอนมันจะเก็บความรู้ไว้เยอะนะฮะพวกนี้มันเป็นตัณหา ถ้ามันอยากไม่อยากสอนเนี่ยมันจะค้นหาตัวเองค้นหาคำว่าจบ คำว่าหลุดพ้น อยากจะหลุดพ้นมันมีสองแบบ ไอ้พวกที่มันมีความโลภอยู่ในใจอยู่แล้วตัณหาที่มัน หยาบๆอยู่ไม่ถอนออกอ่ะ มันจะ มันจะหลงเข้าไปในองค์ความรู้เก็บความรู้นี่หมดเลย นะฮะ ป้าแพงก็เป็นตอนแรก เก็บความรู้เก็บความรู้แต่แกไม่ได้อยากสอนใครไง พออาจารย์บอกว่าไม่ใช่มันเศร้ามองเลย ไม่อยากฟังอาจารย์ อยาก นะ นั่นแหละ ผมนึกบอกว่าอย่าเก็บความรู้ที่อาจารย์ ปรุงแต่ง ไม่งั้นมึงจะเก่งจะอวดดีถือตัวถือตนพวกมึงอะ สิ่งที่กูพูดในคลิปสองพันกว่าคลิปมึงจะเก็บเอาไปเป็นความรู้แล้วอยากจะไปนั่นมึงจะกลายเป็นอัตตาตัวตนทิฏฐิมานะทันทีเลย กูมาทำลายเจ้าอัตตาตัวนี้เพราะฉะนั้น สอนให้รู้ก่อน แล้วอย่าหลงความรู้ นะ มันถึงจะได้ทวนตัวเองจะได้เห็นตัวเองถึงที่สุดแห่งธรรม พวกโง่ดังนั้นพวกมึงก็หลงอยู่นั่นแหละโอเคจบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ เออทิ้งท้ายไว้หน่อยแม่งสองวันนี้ กูนอนไม่หลับทั้งสอง คืนเลยแม่งสอนธรรมะหนักอัดลูกศิษย์ตั้งแต่เช้ายันเย็น เมื่อยตัวไปหมด ลงล่างแล้วเนี่ยลงล่างแล้วเข้าล่างแล้ว โอเค